วันนี้เป็นวันแรกของงาน Sugoi Japan Fest 2025 ค่ะ ถ้าใครที่ตามช่องของฮิโรซังอยู่ก็น่าจะพอทราบข่าวบ้างนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกฮิโรซังก็มาด้วยตัวเองเลย เป็นการจำลองบรรยากาศของญี่ปุ่นมาไว้ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะ วันนี้มีคนมาร่วมงานเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะถ่ายบรรยากาศรอบนอกก่อนนะคะ
เจลาโต้จะมีของในเรื่องแต่ว่าเราเอามาแค่นี้
จะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมของญี่ปุ่นให้เราเลือกกินมากมายเลยค่ะ
ญี่ปุ่นเลยนะคะไม่มีหน้าร้านในไทยนะคะ
นี่ก็จะเป็น daruma ค่ะ daruma ก็จะเป็นตุ๊กตาไม้ของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งไม่มีแขนมีขาเหมือนคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกค่ะ daruma แต่ละสีก็จะสำหรับการขอพรในด้านต่างๆที่ไม่เหมือนกันค่ะ งานจะมีตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาถึง 23 กุมภาค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิก็สามารถมาชมงานกันได้นะคะ
ใช่แล้วนะครับ
นี่ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะ
มาทุกคนตอนนี้กูอยู่ที่งาน
นี่เป็นร้านข้าวปั้นค่ะ
ที่เดอะมอลล์บางกะปิเขาจัดวันที่ 20 ถึง 23 4 วันนี้นะ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมจากฮอกไกโดค่ะ เหล้าญี่ปุ่นค่ะ ราเมงกับข้าวหน้าปลาไหล ตรงนี้เป็นร้านซาชิมิค่ะ ตามด้วยยากิโซบะ ร้านโมจิของโปรดเลยค่ะ พามาชมวิวด้านบนกันบ้างค่ะ ถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่สมกับเป็นฮิโร่ซังจาก Sugoi Japan จริงๆค่ะ อย่าลืมแวะมาชมงานกันนะคะ จนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ The Mall Life Store บางกะปิชั้น G ค่ะ